น้าเบียร์88สวัสดีครับ วันนี้มีลูกค้ามาจัดชุด นะครับ ก็ เลือกงบไม่ถูก อยากได้สวยๆ นะครับ <laughs> ก็เลยไม่เป็นไรเอางี้เดี๋ยวเบียร์เลือกให้แล้วกันนะถ้าเลือกไม่ถูกนะครับนะ ก็จัดให้เลยครับ ส่วนตัวชอบสีแดงก็เลยแนะนำสีแดงไปนะครับ เซตแดงทั้งเซตเลยนะ นี่แดงทั้งเซตนะครับศึกวันแดงเดือดนะฮะนะเพราะว่า RevRos เนี่ยเพิ่งเข้ามาด้วย ถ้าใครสนใจก็รีบๆทักมานะ เข้ามาเบอร์ 2,000 2,500 3,000 และ 4,000 นะครับ รีบๆทักมาก่อนที่ของจะหมดนะครับ ถ้าใครสนใจรอก RevRos นะ ตัวเนี้ยสีแดงเนี่ยสวยมากนะครับบอกเลยนะเบียร์ก็ใช้อยู่ใช้ดีด้วย นะน้ำจืดทะเลใช้ดีเลยข้อเสียอย่างเดียวคือมันจุสายได้น้อยเพราะว่า spool มันตื้นนะมันเน้นทำระยะเน้นตีไกลนะครับ ก็เลยจุสายได้น้อย spool ตื้นอะไรอย่างนี้นะครับคัน เป็นคัน RevRos เหมือนกันนะครับ RevRos Type R นะครับนี่นะ ดูความสวยงาม weight 87 นะครับ weight 87 ท่อนเดียวนะครับ ตัวนี้ท่อนเดียวนะครับสำหรับเล่นงานปลาช่อนโดยเฉพาะเลย สายที่ให้ไปเป็น PE 1 นะครับ Power X8 PE 1 ใส่อยู่ประมาณสัก ได้อยู่ประมาณสัก70 เมตรนะ ประมาณ 70 เมตรเนี่ยมันเหลืออยู่ด้านในเนี่ยประมาณ 3 สีนะครับ ด้านในนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ 3 สีนะ ก็ใส่ไปประมาณสัก 70 เมตรนะฮะ ตัวนี้ 4 ball bearing กำลังเบรก 5 กิโลรอบ 6.2 นะครับ 6.2 สวยๆเลย ถ้าไปใส่แขนแต่งแขนคู่นะโอ้โหงามจัดกันลงกันล้มอีกโอ้โหโคตรสวยโคตรงามอ่ะ ตัวนี้บอกเลยนะครับ นี่เบ็ดเสร็จแล้วเซตนี้ลูกค้าจ่ายเงินมา 3,000เท่าไหร่นะ
7
3,700 บาทนะครับ แต่ลูกค้าได้ไปเท่าไหร่นะ มาดูกันนะครับ คัน Daiwa RevRos ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,500 นะครับ 1,500 รอก Daiwa RevRos เบอร์ 2,000 ราคาอยู่ที่ 1,790 บาทนะครับ สาย PE เบอร์ 1 ตัวนี้เป็น Power X8 นะครับ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะครับ สายช็อคเราไม่ได้คิดนะครับ เราให้เป็นสมนาคุณลูกค้าไป กระดี่ V-Bat 30 บาท ตัวเล็กเนี่ยงานกระสูบกระพงปลาช่อนนะครับปลาหมอปลานิลนะครับเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ 30 บาท กบยางไม่มีแพ็กเกจ no package 55 บาทนะครับ เคลิ้มด้วงเตะปลายางพร้อมตัวเบ็ด 2 ตัวนะครับ 55 บาทงานปลาช่อน กบยางซอย 8 99 บาท อิกนิน 89 บาท กระดี่มังกรแดง 30 บาท และกิฟเบอร์ 0 สำหรับงานปลาช่อนอีก 30 บาท ลูกค้าเห็นราคาไหม ทั้งหมดนี่ลูกค้าจ่ายแค่
700 บาท
3,700 บาทนะครับ จ่ายมาแล้ว แล้วเราก็จัดให้เกิน เราชอบจัดเกินอยู่แล้วเพราะว่า ไม่ใช่เพราะอะไร ลูกค้าคนนี้ เขาอยู่ต่างประเทศแล้วก็สั่งให้ลูกชาย บอกว่าลูกชายเป็น FC นะเบียร์นะครับนะพ่ออยู่ทำงานอยู่ต่างประเทศหาเงินมาซื้ออุปกรณ์ตกปลาให้ลูกชายได้ใช้สุดยอดมากนะเบียร์ก็เลยจัดให้บอกแล้วว่าจุกๆไปเลยครับ เซตนี้คุ้มๆไปเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกับการตกปลาครับผม ถ้า สนใจอะไรเราก็ยินดีบริการนะครับ ทักมาได้ตลอดนะครับผมขอบคุณครับ